โรคอัลไซเมอร์กับโรคสมอง เสื่อมการฟังเทศน์ฟังธรรมฟังเสียงสวดมนต์จะได้รับประโยชน์อย่างไรครับ คุณแม่ 82 ผมพยายามให้ท่านได้ยิน ได้ฟังอยู่ครับกราบสาธุคำแนะนำพระอาจารย์ครับ
ผู้ที่เป็นอัลไซเมอร์นะ <coughs> กับเป็นโรคสมองนะ การฟังเทศน์ฟังธรรมนี่จะมีประโยชน์อะไรนะมีประโยชน์ยังไงใช่ไหม
เจ้าค่ะ
มีประโยชน์นะ มีประโยชน์ ยิ่งเป็นบท สวดมนต์ก็ได้นะ บทสวดมนต์ก็ได้นะ บทเทศน์ก็ได้ จริงๆท่านอาจจะไม่เข้าใจหรอก แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าท่านไม่เข้าใจล่ะทีนี้ เรามองว่าท่านอาจจะไม่เข้าใจ คนที่เป็นอัลไซเมอร์มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่จะต้องจำได้บ้าง จริงไหมล่ะ ต้องจำได้บ้างไม่ใช่ว่าเป็นตลอดนี่ บางครั้ง บทสวดมนต์ท่านอาจจะฟังไปอย่างนั้นแต่จิตใจของท่านอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ เปิดบทสวดมนต์ให้ท่านท่านอาจจะคือเหมือนกับเด็กนะ อัลไซเมอร์ก็เหมือนกับเด็กๆนะ ก็ฟังไปไม่มีอะไรทำเหมือนกับเด็กเอาตุ๊กตามาห้อยให้ดูนะ ตุ๊กตามาห้อยให้มองไปมันก็หลับไป เหมือนกันนะเราก็เปิดเทศให้ฟังไปท่านอาจจะฟังไปฟังไปจิตใจอาจจะ ดีขึ้นอาจจะยังศรัทธาภายในจิตใจเกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ว่าจิตใจของท่านเป็นยังไงนะ บางครั้งมันอาจจะมีประโยชน์ในขณะที่ท่านใกล้จะตายก็เป็นไปได้เราไม่สามารถรู้ได้ว่า ท่านจะตายตอนไหน ควรที่จะให้ท่านฟังนะ ควรที่จะให้ท่านฟัง เป็นบทสวดมนต์บ้างเปิดไว้อย่างนั้นแหละนะเปิดไปเลยนะฟังไม่ฟังก็ไม่เป็นไรเหมือนกับเราห้อยตุ๊กตาไว้ให้เด็กมันนอนในไอ้ ที่ในเปลนะ มันประโยชน์อยู่หรอกนะ